สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวพัทยาได้เลือกที่จะสร้างรถไฟโมโนเรล ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของการสร้างรถไฟโมโนเรลอีกสายของพัทยานะครับ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางบริษัทที่ปรึกษาได้สรุปหลังจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเส้นทางรถไฟสายสีแดงของพัทยานะครับ โดยสรุปก็คือเส้นทางรถไฟสายสีแดงเนี่ยจะใช้รถไฟโมโนเรลมีจุดเริ่มต้นที่แยกวงเวียนปาโลมาที่พัทยาเหนือ แล้วก็วิ่งบนถนนพัทยาสายสองไปจนถึงแยกทัพพยา ซึ่งทางวิ่งตรงส่วนนี้จะใช้โครงสร้างทางวิ่งร่วมกับสายสีเขียวที่ได้มีโครงการไปก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากแยกทัพพยาก็จะวิ่งไปตามถนนจอมเทียนสายสองไปจนถึงแยกจอมเทียน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์หนึ่งและถนนชัยพฤกษ์สอง ไปตามถนนผังเมืองจสี่สิ้นสุดที่สนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ซึ่งจะมีระยะทางรวม สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลเมตร เดี๋ยวเรามาดูโครงการรถไฟฟ้าของพัทยากันบ้าง ว่ามีกี่เส้นทางนะครับ โครงการรถไฟฟ้าของพัทยาเนี่ยมีแผนไว้อยู่ สี่ เส้นทางก็คือ สายสีเขียว สายสีเหลือง สายสีม่วง แล้วก็สายสีแดง สายสีเขียวเนี่ยจะเริ่มจากสถานีรถไฟความเร็วสูงสถานีพัทยา แล้วก็ไปตามถนนมอเตอร์เวย์ ข้ามถนนสุขุมวิท วิ่งบนเส้นทางถนนพัทยาเหนือจนถึงแยกวงเวียนปาโลมา แล้วก็เลี้ยวไปตามถนนพัทยาสายสองจนถึงแยกทัพพยา และไปสิ้นสุดที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ ส่วนสายสีเหลืองจะเป็นในส่วนของรถไฟทางคู่ เริ่มตั้งแต่สถานีชุมทางรถไฟศรีราชา ผ่านพัทยาไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟท่าเรือสัตหีบ ระยะทางประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตร สายสีม่วงเริ่มจากเทศบาลเมืองหนองปรือ แล้วก็เข้าสู่ถนนพัทยาใต้ไปจนถึงโรงเรียนเมืองพัทยาแปด ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสายสีแดง สายสีเขียว แล้วก็สายสีม่วงนะครับ ระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ส่วนสายสีแดงอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มจากวงเวียนปาโลมาไปตามถนนพัทยาสายสอง แยกทัพพยา ถนนจอมเทียนสายสอง ถนนชัยพฤกษ์หนึ่ง ถนนชัยพฤกษ์สอง ถนนผังเมืองจสี่ สิ้นสุดที่สนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าของระบบขนส่งมวลชนเมืองพัทยานะครับ ก็หวังว่าโครงการต่างๆจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ